สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกทุกท่าน เอฟ ซี โอ้เราลงมาเจอเสานะไป เสาหกต้นนะครับผม คุณยายสั่งมานะครับ พร้อมกับทรายนะครับผม ครับจะทำ จะทำห้องครัวใหม่นะห้องครัวนี่มัน ดูไม่ค่อยได้แล้วนะครับผม น่าจะเป็นหลังปีใหม่นะครับผม เอฟ ซี นะ อ่านี่นะครับผมจะยกหลังปีใหม่นะครับผม แต่ยังไม่รู้นะว่าเป็นวันที่เท่าไหร่ เอฟ ซี หกต้นนะครับผม นี่ นี่หลังเก่าก็ทำชั่วคราวเลยดู สภาพก่อนนั้นไม่น่าจะโอเคเท่าไหร่แล้วนะครับ อืม เปลี่ยนแปลงนะครับผม หลานครับหลาน เจพยาบาลนะครับผมจัดเต็มนะครับผม ทำห้องครัวใหม่ให้นะครับผม เอฟ ซี นะ นี่
ไอ้บุญไอ้บุญอาชีพ
ฮะ
ไอ้บุญมันไม่รัตซอยแบบ
อ่า
รูดรูด
อ่าทำแบบบ้านไม่เล็กตะซอยเห็นโอ้เห็นแบบเลยเห็นแบบ
ไม่ไม่ไม่รัตซอยนะไม่ระแนง
อ๋อแบบไม้ระแนงแบบรูดได้เปิดปิดได้นะครับผมได้ครับได้ไม่ยากนะครับ โอ้ร้านจะได้แบบ อ่า ผนังแบบเปิดได้เปิดปิดได้เอนะแบบรูดได้นะครับผม อ่า ได้นะไม่ยากนะครับก็ ทำทีหลังนะครับมุงราคายกโครงมุงราคาก่อนนะครับแล้วก็จัดการทีหลังนะครับ อ่ะแล้วงานจิตอาสาล่ะก็ ถามยังยายจ้างจ้างช่างมันบ่
ช่าง
เขารับรับเท่าไหร่
มาดังให้ดึงได้ให้ดึงใหญ่เอาแต่ตักแกก็ตัก
อ๋อเรายกช่วยกันนะฮะ ยกยกแล้วก็จ้างช่างมาทำนะครับผมผมก็ต้องอยู่ช่วยนะ อยู่ช่วยทำงานงานงานบ้านก่อนนะครับผม ถ้าตรงกับจิตอาสาก็ให้ทีมงาน
ยกยกมุงหลังคาก่อนแล้วก็ให้เขาเทพื้นอะไรก็บล็อกก็อะไรนะ
เออ อ่าก็บล็อกเทพื้นแล้วจะจะได้ผนังแบบเหมือนไม่เล็กตะซอยลานบอกแบบนี้นะครับผม
จ้างเอา
แบบรูดปิดได้นะครับผม อ่าแล้วก็มีประสบการณ์แล้วได้อยู่
กันศาสตร์กันศาสตร์
นะ
ร้านสั่งมาแล้วว่าให้ไอ้น้าทำแบบ
เออ
บ้านไม่ได้ตะซอย
เออได้เจ๋วเจ๋วนะครับผม
ได้ งบไม่อั้น
อย่างงดร้านบอกงบไม่อันโอ้โหเด้
คุณพยาบาลจัดให้
เฮ้ย พยาบาท อ่าก็นั่งมันมันสมมติกี่ปีนะไอ้นี่ก็ทรุดโทรมมากเลยนะครับผม ใช้มาหลายปีแล้วนะครับคุณตาทำคนเดียวแต่ก่อนครับ
เดี๋ยวนี้ตาไม่ไหวแล้วตาแก่แล้ว
แกก็ตั้ง ตาแก คือจ้างช่างจ้างช่างนะครับผมอันนี้หมดกี่บาทเจ๊คุณยาย
สามพันสามพันหก
สามพันหกรวมไซส์นะบ่
ใส่ด้วย
ปูนเด้
ปูนมีแล้ว
ไหน
โน่นอยู่ตารางบ้านโน่น
ซื้อซื้อพร้อมกันเลยบ่
เออไม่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 
สามพันหก เออ
ปูนปูนมันมีอยู่แล้ว
เฉพาะเฉพาะนี่ใช่ไหมสามพันหกเนี่ย
เออ
ครับผมเสาสามเมตรนี่สามเมตร นะครับผม ถามว่างานจิตอาสายังไงก็ต้องให้ทีมงานไปก่อนนะก็ผมก็ ทำงานที่บ้านก่อนนะครับผม คือ จะว่าเราจะยกโครง ระบานยกโครงไงระบานยกลูกแขกยกโครงแล้วก็ให้ช่างเข้ามาทำนะครับผม
ร้านออกมาแล้วว่าจะอยากได้ไอเดียคุณนะ
อ่า เออ
ที่รูดซ้ายรูดขวากันศาสตร์นั่นน่ะ
เออเดี๋ยว
เออ
อยากได้แบบบ้านเล็กกระซอยนะครับตรงไอ้รูดได้เปิดปิดได้น่ะ
จ้า รูดได้ไปได้กันศาสตร์นะหนู
เอาเอาฝั่งไหนล่ะฝั่ง
ฝั่งข้างหน้านี่แหละพอแล้ว
ข้างหน้าเลยขลังอ่ะขลังไหม
เออข้างล่างยังตั้งมัน
ขลังเอาอะไรไหมระแนงบ่
ไม่ได้หมดแหละ
ระแนงสีเหลืองมึงกับบ้านน้องสามพอ เอา
มีอะไรได้หมดก็ตะกี้นั่นก็ยายพูดว่าจะได้จะได้ตะข่าย
โอ้ยไม่สวยใครไม่สวย
เอาไว้ว่าบ้านนอกเกินว่ะเอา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 จะให้ว่ะ
เชยเชยเชย นะลานบอกว่าจะได้แบบ ไม้ระแนงนะครับผม ก็
ยายว่าจะได้มา ตะข่าย
โอ้แต่ใครมันมัน
ออมออมบอกไม่เอาว่ะเออแล้วแต่เธอแล้วแต่หนูว่ะ
มันมีมัน มันดูแบบ มันโบราณกันไปอ่ะผมว่านะ
โบราณ
เออ
เออเอา
ทำไมระแนงมันก็จะดูดีขึ้นมานะครับผมโอเคเดี๋ยวผมก็จัดให้พี่ เพราะว่าเราก็พอทำได้เพราะว่าเคยทำบ้านเล็กตะซอย อ่าตัวไหนมันผิดพลาดก็จะปรับปรุงแก้ไขใหม่นะครับผม อ่า คุณรามบอกว่าคุณรามบอกว่าจะได้แบบบ้านเล็กตะซอยงบไม่อั้นเพราะว่านะครับผมโอ้กักตัว นะครับผม หลังหลังปีใหม่ครับหลังปีใหม่นะครับเจอกันนะครับผม
ไปไหม
เออมี มี
มันญาติตรงนั้นกินก่อนเก็บกระดูกญาติอีกเด้วิทย์ก่อน
ไอ้มี เออเพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีงาน
ญาติ
ทำบุญเก็บกระดูกนะครับผมสองวันนะครับ ที่เราไปเทฐาน
แล้ว หลังปีใหม่นั่นแหละ
เออ น่าจะไม่นานนะมาสักอาทิตย์สองอาทิตย์น่าเสร็จนะครับผม
เร็วนี่แหละ
เพราะว่ามันไม่ยกโครงแล้วก็ก่อบล็อก นี่ทำเท่าเท่ากับอ่าห้องเดิม
เราสั่งซีแพ็คมาเลย
อ่า
เออ
ความกว้างเท่ากับเอ่อต้องรื้อตัวนี้ออกก่อนนะครับผม หรือเอ่อห้องครัวเก่าออกก่อนนะครับ ก็จะมีกระเทซีแพ็คที่นี่
เอาเอาเอาดินลงก่อน
อ่า ต้องเอาดินอ่าปูก่อนนะครับให้สูงๆหน่อยนะครับผม โอเคนะครับผมก็มาแจ้งนะครับผม อ่ากับ เอฟ ซี ได้ชมกัน
หนูไม่ได้ไปกับกับทีมงานแหละแต่บัตรตามบ้านเราก่อนเนาะ
เอาทำก่อนทำเราก่อน
จ้า
ให้ทำงานไปก่อนนะครับผม
ทีมงานไปก่อนเรามีงาน
โอเคนะครับอ่ามาเห็นแบบนี้ก็ถามคุณยายคุณยายบอกจะทำห้องครัวใหม่นะครับผม อ่า รอครับรอสวัสดีครับ